น้องช่วยเล่าเหตุการณ์ตั้งแต่เริ่มจนถึงตอนเลิกเนี่ยเป็นยังไงบ้างน้องช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ตอนผมเริ่มสูบบุหรี่ครั้งแรกนะครับเป็นช่วงอยู่มัธยมต้นครับบุหรี่มวนแรกในชีวิตเลยครับโดนเพื่อนชักชวนจนแบบทนแรงเสียดทานของคำพูดของเพื่อนไม่ไม่ไม่ไหวครับจนสูบมาโดยตลอดเกือบ สามสี่ ปีแล้วก็จุดเริ่มต้นที่ทำให้อยากจะเลิกบุหรี่ตอนนั้นก็คือเราเป็นนักกีฬาครับเราแบบเหนื่อยง่ายหอบแรงไม่ได้มีเหมือนตอนก่อนที่เราจะหัดสูบบุหรี่ใช่ไหมครับไอ้บุหรี่เนี่ยเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เราแบบเล่นกีฬาได้ไม่เต็มที่ผมก็เลยคิดที่จะหักดิบในการเลิกสูบบุหรี่ในตอนนั้นครับ
เอ่อหลังจากที่น้องเลิกมาแล้วเนี่ยครับมีเหตุการณ์หรือมีสถานการณ์ใดไหมครับที่เอื้อต่อการที่น้องกลับไปสูบอีกครั้งครับ
มีครับมีมีครับเหมือนกับแบบเหมือนมีเหตุการณ์หนึ่งคือเหมือนกับแบบว่าไปนั่งดื่มในวงกับเพื่อนนะครับแต่ก็มันเป็นเรื่องของกลิ่นควันบุหรี่ที่ยัง รู้สึกมีความรู้สึกในวันเก่าๆที่ผ่านมาที่เคยสูบไปตอนนั้นแต่ว่าผมอะ ยึดติดว่าเออผมอะเป็นนักกีฬาแล้วต้องใช้ร่างกายในการเล่นกีฬาแล้วก็ใช้ร่างกายในการเรียนหนังสือผมเลยไม่คิดที่จะ เอ่อกลับไปอยู่ในจุดจุดเดิมที่เคยผ่านมาได้แล้วครับ
น้องช่วยเล่าเหตุการณ์เอ่อการสูบบุหรี่ในที่สาธารณะให้พี่ฟังสักเรื่องหนึ่งได้ไหมครับ
อ๋อครับง่ายๆเลยครับ สถานที่สาธารณะที่เอื้อต่อการสูบบุหรี่มากที่สุดของผมนะครับคือห้องน้ำครับมันจะมีนักสูบอะครับจะใช้บริการในการสูบบุหรี่ในสถานที่สาธารณะเป็นประจำครับ
น้องไม่คิดเหรอครับว่าว่าสูบในห้องน้ำเนี่ยเวลาคนเข้าต่อเขาอาจจะไม่ชอบแล้วก็ป้ายเตือนอะไรก็มีอยู่เนี่ยน้องน้องไม่สนใจมันหรือยังไงครับ
คนสูบบุหรี่คือเขาเอาความสะดวกสบายเอาความง่ายของตัวเองในห้องน้ำมันจะมีที่ระบายอากาศอยู่นั่นคือปัจจัยสำคัญในการที่แบบเรารู้สึกว่าเดี๋ยวอากาศมันก็หายไปอะไรประมาณนี้ครับ
ถ้าสมมุติในมหาลัยหรือในสถานที่อื่นๆเนี่ยครับมีจุดสูบบุหรี่ให้สำหรับ เอ่อคนสูบบุหรี่ น้องคิดว่ามันดีหรือไม่ดียังไงบ้างอะ
ถ้าสำหรับผมคือมันจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับมันทำให้มันมีจุดจุดหนึ่งที่เป็นสำหรับมุมลับไปเลยสำหรับคนที่สูบบุหรี่นะครับแต่พี่อย่าลืมนะครับว่าคนที่สูบบุหรี่ส่วนมากที่ผมบอกไปแล้วคือเขาเอาความสะดวกสบายจะเดินไปหาสถานที่ผู้สูบบุหรี่อาจมันอาจจะไกลกับสถานที่เราอยู่หรือว่าอะไรผมคิดผมคิดว่าข้อดีข้อเสียมันมีแตกต่างกันครับมันอยู่ที่ตัวบุคคลและจิตสำนึกมากกว่าครับ
การสูบบุหรี่ในที่สาธารณะเนี่ยนะครับปัญหาในการแก้เนี่ยควรแก้ยังไงบ้างครับ
ผมคิดว่าต้องแก้ตั้งแต่ความคิดและจิตใต้สำนึกครับทุกคนอ่ะมันมีความคิดแต่อยู่ที่ว่าทุกคนจะมีจิตใต้สำนึกหรือเปล่าพัฒนาความคิดของคนว่าการสูบบุหรี่ในที่สาธารณะเนี่ยมันไม่ดีผมคิดว่าการแก้จากจิตใต้สำนึกและความคิดของคนเป็นสิ่งที่สำคัญครับ